โยโยโย่สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ IceStyle Channel กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับแนะนำ deck ในวันนี้นะครับก็คือพระเอกของเรานะครับ ลิซาร์ดอน VSTAR นะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดู deck list ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีตามนี้นะครับก็มี ลิซาร์ดอน VSTAR นะครับ3ใบ ลิซาร์ดอน V 3ใบ ไฟเยอร์2ใบ โคแบ็ก V 1ใบ ยาเรยูตัน1ใบ มานาฟี่1ใบ เนโอแลนด์ V 1ใบ แล้วก็ไฟโล V 1ใบนะครับ ไอเทมนะครับก็จะมีไฮเปอร์บอล4ใบ ควิกบอล4ใบ คือสับเปลี่ยนโปเกมอน3ใบ เข็มขัดแห่งความแน่วแน่2ใบ ลูกโป่ง2ใบ แล้วก็ส่งต่อพลังงาน1ใบนะครับ ซัพพอร์ตก็จะมีแคมป์ไฟ4ใบคำสั่งของบอส3ใบ แมรี่3ใบงานวิจัยศาสตราจารย์3ใบ คิบานะ2ใบนะครับ stadium ก็จะเป็นแอ่งน้ำตกแมกมานะครับ4ใบ พลังงานจะมีพลังงานพื้นฐานธาตุไฟ10ใบ แล้วก็ Capture Energy 2ใบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่น deck นี้กันครับผม deck นี้นะครับ ก็คือบ้าพลังไปเลยนะฮะ ก็คือตีแรงนะครับผม แต่ก็ต้องยอมเจ็บนะครับผม เจ็บยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะครับผม เริ่มที่ Lizardon V Star ของเรานะครับผม ถ้าโจมตีเขานะครับใช้2จี้ไฟ1จี้ใสนะครับตี130บวก ถ้าโปเกมอนนี้นะครับมีตัวนับ damage วางอยู่นะครับ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก100 ก็จะตี230นะครับผม วิธีการทำให้ตัวเองเจ็บเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะบอกต่อไปนะครับผม การตี230เนี่ยถือว่าค่อนข้างแรงแรงเลยแหละ แต่ว่าอาจจะยังน็อก V Star หรือ V Max ไม่ได้ แต่ถ้าหากเป็นโปเกมอน V เฉยๆ สามารถน็อกได้แน่ๆนะครับผม230 ดาเมจแรงเลยนะครับผม แต่ว่าความแรง 230 ดาเมจก็ยังไม่เท่าท่าพลัง V Star ของเขานะครับผม ใช้ 3 จี้ไฟนะครับ 1 จี้ใสนะครับผม Star Blade นะครับผม โจมตี 320 ดาเมจนะครับผม แล้วก็พอตีแล้วเนี่ย ต้องทิ้ง พลังงาน 2 ลูกนะครับผม ที่โปเกมอนนี้นะครับ แล้วก็ท่านี้ใช้ได้ 1 ครั้งต่อ 1 เกมนะครับผม ซึ่งการตี 320 ดาเมจเนี่ยนี่คือ big damage ของแท้เลยนะครับผม สามารถน็อกเอาท์ V Max ได้เกือบทุกตัวเลยนะครับผม อันนี้เป็นท่าไม้ตายของ Lizardon V Star นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผม deck Lizardon นะครับ ค่อนข้างบ้าพลังนะครับผม เป็นการโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็ตามนะครับ ก็นี่เลยนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Lizardon V Star ของเรานะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวโจมตีอันนึงครับผม เป็นตัวโจมตีแบบคั่นเวลานะครับ ก็คือไฟเยอร์นะครับผม ใช้ 1 จี้ไฟนะฮะตี 20 บวก ถ้าโปเกมอนนี้นะครับ มีตัวนับ damage วางอยู่นะครับผม การโจมตีนี้จะเพิ่ม damage ขึ้นอีก 70 แล้วก็ถ้าต่อสู้นี้จะไม่นำจุดอ่อนมาคิดนะครับผม ก็แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นธาตุพืชนะครับผมที่แพ้ไฟ ถ้าไฟเยอร์โจมตีนะครับ จะไม่ได้แบบว่า ดาเมจคูณ2นะครับ เพราะว่าเขาไม่เอาจุดอ่อนมาคิดเนาะก็จะตี 90 เพียวๆเลย ถ้าเขามี damage วางอยู่ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับผมเอาไว้แบบตัวคั่นนะครับผมตัวคั่นไพ่สมมติว่าถ้าเราแบบเรามีแต่แบบลิซาดอน VSTAR เท่านั้นที่เป็น damage นะฮะเราก็จะแบบไม่มีตัวที่แบบ เราก็จะแบบเสีย2ไพ่2ไพ่2ไพ่อะไรอย่างเงี้ยก็จะแพ้ง่ายขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็จะมีไฟเยอร์นะเป็นตัวคั่นไพ่ในการที่แบบเสียแค่ไพ่เดียวอะไรประมาณเอาไว้แบบเติม damage เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือสมมติว่า ลิซาดอนเนี่ยตี 230 ไปแล้วใช่ปะมันก็จะเหลือ damage อีก 90 พอดีเลย ที่จะเป็น 320 ก็สามารถ knock out vmax ได้ แล้วก็สามารถเอาไฟเยอร์เนี่ยขึ้นไปตี 90 ได้อะไรประมาณนี้เอาไว้เติม damage นั่นเองนะฮะนี่ก็คือ damage ของเรานะฮะสองตัวนี้นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวมาดู support ของใช้เล็กน้อยนะครับ ก็จะมี 2 ใบนี้นะฮะ แอ่งน้ำตกแมกมานะครับผม ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับ ใน turn ของตัวเองนะครับทำได้หนึ่งครั้งนะฮะเลือกการ์ดพลังงานไฟ 1 ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเรา ติดที่โปเกมอนไฟบน bench ฝั่งเรานะครับ แล้วก็เมื่อทำอย่างนั้นแล้วนะฮะวางตัวนับ damage 20 นะครับ ไปที่โปเกมอนที่ติดการ์ดไฟอันนั้นนะครับผม การ์ดใบนี้นี่เองนะครับที่จะทำให้โปเกมอนลิซาดอน VSTAR กับไฟเยอร์ของเรานะครับมี damage วางอยู่ที่ตัวเองนะครับผมแล้วก็พอมี damage วางอยู่ที่ตัวเองนะครับผมเอฟเฟกของท่าโจมตีก็จะเกิดขึ้นนะครับอย่างลิซาดอน VSTAR เนี่ยก็จะแบบเพิ่ม damage อีก 100 หรือไฟเยอร์ก็จะเพิ่ม damage อีก 70 อะไรประมาณนี้นะครับผม damage ก็จะมาจากการ์ดแอ่งน้ำตกแมกมานี่เองนะครับผมก็เป็น key ของ deck ไฟด้วยนะครับในตอนนี้นะครับผมถ้าเล่น deck ไฟก็ต้องมีแอ่งน้ำตกแมกมานะครับเพื่อช่วยในการเติมจี้ได้อีกลูกหนึ่งนะครับผมแต่เราก็ต้องยอมเจ็บ 20 ด้วยนะอะไรประมาณนี้นะฮะผมอันนี้ก็คือของใช้ใหม่ของ deck ไฟเลยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบ deck ไฟนะครับและอยากเล่นนะครับก็ต้องไปหาแอ่งน้ำตกแมกมามาใช้นะครับบอกเลยว่าจำเป็นมากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางขวานะครับผม การ์ด support แคมป์ไฟนะครับผมการ์ดใบนี้นะครับถ้าไม่ทิ้งการ์ดพลังงานไฟ1ใบจากมือเรานะครับจะใช้ไม่ได้นะครับผม เราก็ต้องทิ้งไฟก่อนเนาะพอทิ้งไปปุ๊บแล้วเนี่ยก็ดูการ์ด7ใบบนของ deck เรานะครับผมแล้วก็เอาการ์ดสูงสุด2ใบจากในนั้นเอาขึ้นมือได้ แล้วก็นอกนั้นกลับเข้า deck ไปก็คือเปิด7ใบเลือก2ใบขึ้นมือเอาที่ชอบของเราอะ เสร็จแล้วปุ๊บอีก5ใบที่เหลือก็กลับเข้า deck สับๆอะไรประมาณนี้นะก็เป็นตัว search ของใช้ชั้นดีเลยนะครับผมสำหรับแคมป์ไฟพอเราทิ้งไฟไปแล้วใช่ไหมปุ๊บเราก็ใช้เอฟเฟกของแอ่งน้ำตกแมกมาต่อได้นะครับผมในการเติมจี้โปเกมอนไฟที่ bench นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่คือ ของใช้แล้วก็ตัว support ของ deck เรานะครับ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรละสำหรับลิซาดอนนะครับผม เราก็ต้องรีบเติมจี้ติดจี้ติดจี้ไปให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ตี 230 หรือจะใช้ท่าไม้ตาย 320 เพื่อน็อก V Max แล้วเก็บ3ไพ่ไปเลยก็ได้ นะครับผมก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า พอเอาลิซาดอน V Star ไปเล่นแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยครับ go go.
มาดู gameplay ของ deck ลิซาดอนกันครับผม ฝ่ายตรงข้ามเป็นอาเซอุสไฟฟ้านะครับ และเป็นฝ่ายเริ่มก่อน วางอาเซอุส V ที่ bench นะครับ ติดจี้ไฟฟ้าไปที่อาเซอุส V ตัวหน้าแล้วจบ turn นะฮะ มาฝั่งของลิซาดอนนะครับผม ใช้ควิกบอลนะครับ เอาเนโอแลนด์ V ขึ้นมา ติดแคปเจอร์จี้ไปที่ลิซาดอน V สามารถเอาตัวพื้นฐานจาก deck มาวาง bench ได้ก็คือยาเรลูตันนะครับ ติดเข็มขัดแห่งความแน่วแน่ครับไปที่ลิซาดอน V ใช้ความสามารถยาเรลูตันนะครับ สลับ top deck กับมือเรา1ใบนะครับ ใช้ควิกบอลครับ เอาไฟโล V ขึ้นมาวาง bench แล้วก็วางเนโอแลนด์ V นะผม search support 1ใบจาก deck ขึ้นมือก็คืองานวิจัยนะครับ แล้วก็ใช้งานวิจัยเลยนะครับผมทิ้งหมดมือโจมไป7ใบ ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับ เอายาเรลูตันขึ้นมาแทนนะครับ แล้วก็วางแอ่งน้ำตกแมกมานะครับผม แล้วก็ใช้เลยนะครับ เอาจี้ไฟจากหลุมติดที่โปเกมอนไฟบน bench นะครับ แล้วตอนนั้นจะเจ็บ 20 ติดที่ลิซาดอน V นะฮะ แล้วจบ turn นะครับผม ไปฝั่งของอาซูไฟฟ้านะฮะ ติดเข็มขัดแห่งความแน่วแน่ไปที่อาซูวีตัวหน้านะครับ แล้วก็ใช้เครื่องหอกวิวัฒนาการ เอาอาซูวีสตาร์ขึ้นมาแปลงร่าง แล้วก็ใช้ท่าวีสตาร์นะครับผม search อะไรก็ได้จาก deck 2ใบขึ้นมือนะครับ ติด double เทอร์โบจี้นะครับไปที่อาซูวีสตาร์แล้วก็ใช้ควิกบอลนะครับ เอาโคโค่วีนะครับขึ้นมาวาง bench แล้วก็คำสั่งบอสนะครับผมเรียกลิซาดอนขึ้นมานะครับ แล้วก็โจมตีนะครับ210 ดาเมจนะครับผมแล้วก็สามารถเอาจี้พื้นฐานจาก deck นะครับสูงสุด3ใบ ติดที่โปเกมอน V ตามชอบนะครับ แล้วก็เทไพ่ไป2นะครับผม กลับมาฝั่งของลิซาดอนนะครับ ใช้ความสามารถยาเรลูตันนะครับ สลับ top deck กับมือเรา1ใบ วางไฟเยอร์ที่ bench นะครับ ติดเข็มขัดแห่งความแน่วแน่ไปที่ไฟเยอร์นะฮะ แล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งหมดมือโจมใหม่7ใบ วางลิซาดอน V ที่ bench นะครับ ติดจี้ไฟไปที่ลิซาดอน V นะครับ จากมือเนาะ แล้วก็ใช้แอ่งน้ำตกแมกมานะผม เอาจี้ไฟจากหลุมติดที่ไฟเยอร์นะฮะ แล้วไฟเยอร์ก็เจ็บ 20 นะฮะ ตอนนี้ไฟเยอร์สามารถตี 90 ได้แล้วนะ เพราะว่ามีตัว damage วางอยู่นะฮะ บวกกับเข็มขัดนะครับ ก็ตีเลยนะครับ เป็น 120 ดาเมจนะครับ ไปฝั่งของอาซูไฟฟ้านะครับ แปลงร่างโคโค่ vmax ที่ bench ติดจี้ speed ไปที่โคโค่นะครับจั่ว2ใบ แล้วก็แปลงร่างอาซูวีสตาร์นะครับ แล้วก็ควิกบอลนะครับ เอาโคโค่ V นะครับ ขึ้นมาวาง bench แล้วก็โจมตีนะครับ180 ดาเมจนะฮะ search จี้3ใบนะครับ มาติดโปเกมอน V ตามชอบนะครับ กลับมาฝั่งก่อนลิซาดอนนะครับแปลงร่างลิซาดอน VSTAR นะครับ แล้วก็ส่งต่อพลังงานนะครับผมเอาจี้พื้นฐานจาก deck ขึ้นมือได้นะครับ1ใบ ใช้ความสามารถยาเรยูตันนะครับสลับ top deck กับมือเรา1ใบนะครับ ติดจี้ไฟจากมือไปที่ลิซาดอน VSTAR นะฮะแล้วก็ไฮเปอร์บอลนะครับ เอาลิซาดอน V อีกตัวหนึ่งมาวางที่ bench นะครับ แล้วก็ใช้โคแบ็ก V นะครับจั่วการ์ดจะครบ6ใบบนมือ ใช้แอ่งน้ำตกแมกมานะครับติดจี้ไฟจากหลุมจะไปที่ลิซาดอน VSTAR นะครับแล้วก็เจ็บ20ตอนนี้ลิซาดอน VSTAR สามารถตี230ได้แล้วนะเพราะบาดเจ็บอยู่เนาะ แล้วก็โจมตีนะครับ230 ดาเมจ น็อกเอาท์ไปแล้วก็เทไพ่ไป2นะครับ กลับมาฝั่งอาร์ซิอุสไฟฟ้านะครับ ติดจี้ speed ไปที่โคโค่วีนะครับจั่ว2ใบ แล้วก็โปเกเกียร์ 3.0 นะครับดูการ์ด7ใบบน สุดของ deck นะครับสามารถเอา support 1ใบขึ้นมาได้เอาคำสั่งบอสนะครับขึ้นมา แล้วก็คำสั่งบอสนะครับเอา เนโอแลนด์ V นะครับขึ้นมาแทนนะฮะ แล้วก็โจมตีนะครับ200 ดาเมจ น็อกเอาท์ไปเทควายไป2นะครับแล้วก็เอาจี้ มาติดได้นะครับจาก deck เหมือนจะไม่มีนะครับผม มาฝั่งของลิซาดอนนะครับผมใช้ไฮเปอร์บอลนะครับเอา ลิซาดอน VSTAR นะครับขึ้นมาแปลงร่างแล้วก็ควิกบอลนะครับ เอาไฟเยอร์นะครับขึ้นมา ติดลูกโป่งไปที่โคแบ็กวีครับ ใช้ความสามารถยาเรยูตันนะครับสลับ top deck กับมือเรา1ใบ แล้วก็คิบานะนะครับผม เมื่อมีโปเกมอนเราน็อกเอาท์ใน turn ที่แล้วนะครับผมเอาจี้ไฟจากหลุมครับติดโปเกมอนเรา1ตัวนะครับแล้วก็ search อะไรก็ได้1ใบนะครับขึ้นมา รีทีทนะครับผมเอาลิซาดอน VSTAR ขึ้นไปแทนนะฮะ ใช้ความสามารถแอ่งน้ำตกแมกมานะครับผม ติดจี้ไฟไปที่ลิซาดอน VSTAR นะครับผมที่ bench แล้วก็ใช้ท่า VSTAR เลยนะครับผมตี320นะครับผมน็อกเอาท์ไปนะฮะแล้วก็ต้องทิ้งจี้ตัวเองอยู่ที่ติดอยู่2ใบนะครับผม ก็เทพายไปอีก2นะครับ ไปฝั่งของอสูรไฟฟ้านะฮะ แปลงร่างโคโค่ vmax ที่ bench นะฮะแล้วก็วางทางหิมะสู่ยอดเขาทับแอ่งน้ำตกไปนะครับ ติดทูแจมเมอร์ไปที่โคโค่ vmax นะครับ ใช้โปเกเกียร์ 3.0 นะครับดูการ์ด7ใบบนสุดนะฮะแล้วก็เอา support 1ใบขึ้นมาได้เอางานวิจัยขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะที่มุดมือจมใหม่7ใบ วางโคโค่ V ที่ bench นะครับ แล้วก็โจมตี 180 ดาเมจนะครับ แต่ว่าไม่ติดชานะ เพราะว่าไพ่นำอยู่นะครับ กลับมาฝั่งของลิซาดอนนะครับผม วางแอ่งน้ำตกแมกมานะครับ ทับไป ใช้ยาริวตันนะครับผมสลับ top deck กับมือเรา1ใบ ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับ เอาไฟแอโร่วีขึ้นไปแทนนะครับ แล้วก็ใช้แอ่งน้ำตกแมกมานะครับผม ติดจี้ไฟ ที่โปเกมอน ไฟบน bench นะครับ ติดที่ ลิซาดอน VSTAR นะครับผม แล้วก็ retreat นะครับผม เอาลิซาดอน VSTAR ขึ้นมา แล้วก็คำสั่งบอสนะครับ เอาโคโค่วีขึ้นมา แล้วก็โจมตี 230 ดาเมจนะครับ take ไฟอีก2ใบสุดท้ายไปนะครับผม แล้วก็ฝั่งลิซาดอนนะครับผมก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ deck ลิซาดอนนะครับผมก็คือว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างตีแรงนะครับ แต่ว่าความแรงนั้นก็ต้องแลกมากับความเจ็บปวดนะครับผมจากเอฟเฟกต์ของแอ่งน้ำตก แมกมานะครับที่เอาจี้ไฟจากหลุมมาติดนะครับ แล้วก็เจ็บ 20 เนาะแต่ว่าก็เป็นการเจ็บที่คุ้มนะครับผมเพราะว่าลิซาดอนเขาก็ต้องมี damage ที่ตัวเขาก่อนนะครับถึงจะตี 230 damage ได้เนาะ แล้วก็รวมถึงไฟเยอร์ด้วยที่เป็นตัวตีรองนะฮะ ก็แอ่งน้ำตกแมกมานะครับก็เป็น การ์ดของใช้สำหรับ deck ไฟโดยเฉพาะนะครับผมไม่ใช่แค่ลิซาดอน VSTAR นะครับ deck ตัวธาตุไฟนะครับในอนาคตนะครับผมก็ต้องมีติดนะครับผมสำหรับแอ่งน้ำตกแมกมานะครับถือว่าเป็น key card อันหนึ่งของ deck ไฟนะครับผม แล้วก็โดยรวมของลิซาดอน VSTAR เนี่ย แน่นอนว่า ความเร็วอาจจะยังเร็วไม่เท่าอาร์ซิอุสพระเจ้าของเรานะเพราะว่าอาร์ซิอุสเนี่ยสามารถติด double เทอร์โบจี้ได้ใช่ไหมแล้วก็ตีได้เลย แต่ว่าสำหรับลิซาดอนเนี่ยเขาไม่สามารถติด double เทอร์โบจี้ได้ เขาต้องใช้จี้ไฟ2ใบนะครับผมมันก็เลยอาจจะมีความช้านิดหน่อย แต่ว่า มันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้น ซึ่งถ้าหากว่าเราแบบได้เริ่มคนแรกสมมตินะเริ่มคนแรกเราติดจี้ไฟแล้วก็เอาแอ่งน้ำตกมาติดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้2 G ละ turn ต่อไปก็สามารถตี230ได้เลย อะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความเร็วของเกมนั้นๆนะว่ามันแบบเร็วได้แค่ไหนนะครับผม โอเคท้ายคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ